มาแล้วมาแล้วจ้า FC น้องแฝด
ซีมาแล้ว
เดี๋ยวเอานี่
หนึ่ง
สวัสดีจ้าคุณแม่อะไรครับคุณพี่อะไรนะครับ
ค่ะ
แม่ตุ๊กโอ้วันนี้จะมาฉลองวันเกิด ลูกชายแฝด
โอ้นนไปนู่นแล้ว ไปแล้วไปนู่นแล้ว
ชื่ออะไรนะครับเมื่อกี้เนี้ยแม่ตุ๊กใช่ไหม
คะ ตุ๊กค่ะตุ๊กค่ะ
แม่ตุ๊กนะขอบคุณนะครับ
ไม่เพิ่งถอย มานั่งเลยก่อนเลย
เป็น FC ของช้างเชือกไหนเนี่ย น้องแฝดเลย
ค่ะ
โอ้
ไม่ทำมายังทานแล้วเมื่อกี้ทานมาแล้วค่ะ
แสดงว่าตก
กินแล้วเต็มเลย
ลงวันนี้มาอยู่เย็นใช่ไหม
ค่ะอยู่
เพราะว่าจะเป่าเค้กใช่ไหมโอ้แจ๋วเลย
ไฟเย็นอยู่ใช่ไหม นัดกับเยอรมันไม่มา
นี่ไงเพื่อนๆเขาก็
ใช่ใช่
รอเป่าเค้กเนี่ย
เราปักแค่ กับแม่อ้อย
พี่อ้อยพี่นิจา อยู่เป็นคนอยุธยาเลยไหม
ไม่ใช่ค่ะอยู่ปทุมค่ะ
ปทุมอ๋อไม่ไกลมากประมาณ30 กิโล
อ๋อ
30 กิโล
หาพ่อแล้วหาพ่อ
อ๋อโน่นมาละ
ไม่หลงไหวแล้วนะดูเซ่
ดูเดี๋ยวไปสัมผัส หน่อยสัมผัสหน่อยมาแล้วออดอ้อนและอ้อนกันละ
แฟน
มาออดอ้อนกันละ อ้อนกันละอ้อนกันละ มาแล้วมาทักทายกันหน่อยแล้วมาทักทายแม่มาวันเกิดนะเนี่ย หญิงเล็ก
เล็กว่าไงลูก
ว่าไงจะกินเค้กไหม มีเค้กนะ เอาไหมเป่าไหมใครจะเป็นคนเป่าเขาเป่าเป็นนะ เขาเป่าเค้กเป็นอยู่นะ5 เดือนเขาเป่าอยู่ แต่ต้องจับงวงเป่า <laughs> น่ารักน่ารักถังดินบอลเป็นนะ
เดี๋ยวบอลค่ะ
ตกลงอยู่เนาะ
อยู่ค่ะอยู่
เย็นนี้โอเคเดี๋ยวเราถ่ายคลิปไว้ลงร่วมกันนะ
ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ มาแล้วมาแล้ว FC มาแล้วนะ มาเยอะแล้วนะข้างใน ขนมปังมา ฝั่งโน้น มาแอด
ใจเย็นก่อนนะ
แอดเรียกขนมปังละ ขนมปังเห็นขนมปังอยู่ตรงหน้าต้องได้ แอดแหละ
เอาแต่ลูกมันกำลังดีเลย
เอาสบายเลยครับไม่เป็นไร เอาเลยเอาเลยครับถ่ายรูปได้เลยครับ ไม่เป็นไรกล้องผมไม่เป็นไร จ้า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  เราไปดูแม่ๆเข้ามาถ่ายรูปกัน เรามาดูแม่ๆเข้ามาถ่ายรูป น้องแฝดเนี่ยแม่เด็กๆมาแล้วนะ นู่นเด็กๆก็มาแล้วมาให้อาหารน้องแฝด มานู่นฝั่งนู้นที่มานาถ่าย คลิปกัน ส่องยาวๆไปจ้าแม่ๆวันนี้ เราจะมาถ่ายรูปกับน้องได้เลย แม่ก็จะได้กินบริโภคขนมปังลอยๆวันนี้ ได้ทีเด็ดได้ใหญ่หลายอย่าง ได้ผักบุ้งขนมปังต้นข้าว โอ้เยอะมากเลยวันนี้ ของมาจากบ้านขนมปังมาจากบ้าน ไม่ดูจับได้จ้า เป็นมิตรกับคนถ้างานก้าวไม่ได้ปล่อยขนาดนี้ แตะได้จับได้ ได้จับตัวเขาได้แต่อย่าไปจับงวงเขา งวงเขาตรงนี้ไม่มีเชื้อโรค เขาเอาเข้าปากงวงเขาเข้าปากจับตุ้งจับตัวได้ ครับ แต่ก่อนก็ไม่ได้ห้ามหรอกแต่นี่เห็นน้องกัญญาไปก็ สองเชือกก็ไม่แข็งแรงตัวอื่นได้จับได้หมดเลยตัวอื่น สองตัวนี้ไม่แข็งแรง ถ้าเกิดแฝดมาออกมาแฝดก็ไม่ค่อยแข็งแรง ประคบประงมหน่อย ต้องสักระยะหนึ่งนี่ก็ลุยได้แล้ว จับได้จับได้ถ่ายรูปได้ นิดๆหน่อยๆได้ เอาเลยแม่เอาเลยเอาเลยเอาเลยมา
จะจัดให้แม่เขานั่งสบายสบายจ้า
สบายสบายเลยใช่ไหม
เนี่ยต้องฟางต้องมาตั้งตรงเนี้ยจะได้
ลม
นี่มันร้อน
โดนแดดใช่ไหม
เดี๋ยวหนู
เคลียร์ไหมโอ้ขยับฟางใช่ไหม
นะ
จะขยับฟางมาใช่ไหม
ได้แต่ให้เขาเอ๋
เคลียร์ก่อน
เราปิดไม่ได้
เดี๋ยวก็หายแล้วแดดก็หายแล้ว วันนี้มาเยอะนะวันนี้มาเยอะ มา นี่ แฝดเป็นยังไง น้องรถถังเป็นไงรถถังกินนมอีกละ รถถังก็กินนม มาหาน้องรถถังหน่อย น้องรถถัง น้องรถถัง มารถถังมุด ดันท้องอะ โอ้ตายแล้วแม่โอ้ตาย ไปดัน ไปอยู่ใต้ท้องเลยมันเกินไปรถถังเนี่ย โอ้โน่นเข้าทั้งตัวเลยอ่ะมุดละ โอ้ชนะเลิศเลยรถถังเนี่ย แม่ต้องยอมยกขาให้อ่ะจุ๊บกัน จุ๊บลูกรักลูก รักใช่ไหมโอ้ยรักไม่รัก <laughs> มีสายหัวมีสายหัวรถถังมีสายหัว อ้าว ลูกดันอยู่แม่อยากกินอยู่กาม โอ้ย ลูกก็ดันอยู่ ก่อน ให้หมดเลยได้ นะพอดีคำเขา พอดีคำเขา โอ้ขอบคุณด้วยแอด ฝั่งนู้นโอ้ฉัน หมดแล้ว คนนั้นอยากจะให้อาหารช้างได้นะครับมี ต้นข้าวเดี๋ยวมาดูก่อน มาดูสินค้าก่อน200 คะแนน200 คะแนนมีอะไรมั่งแตงโมกล้วยสับปะรดข้าวโพดมัน ฟักทองนะต้นข้าวนะต้นข้าวที่เขาปลูกปลอดสารพิษอ่ะอยู่ที่ทุ่งนาเคยไปถ่ายแล้วไงนี่แหละ200 คะแนนคนนั้นจะสนับสนุนได้เลยนะครับ ขนมปังชุดละ100ตุ๊กตาตัวละ500นะครับสนับสนุนค่านมน้องนะครับ ชุดละ100ก็มี100กับ200ชุดใหญ่นะครับ200 คะแนน ยังรับอยู่ครับยังรับอยู่ครับ อยู่กับรถถังรถถังกินนม
ตัวเล็กเขาให้จับด้วย จับ
รถถังกินนม
ไลฟ์ของที่นี่เลยใช่ไหม
ครับ
เป็นเพจอะไรเรียก
มา มานะสตอรี่
มานะ
มานา
มานะ
จากยูทูบจากยูทูบ
ยูทูบนะไม่ใช่เฟซบุ๊กนะ
อยู่กับยูทูบ
มานาเลยใช่ปะ
ครับสตอรี่ แล้วก็กระป๋อง Channel
กระป๋อง
กอง Channel ช่องนี้กอง Channel
กล่อง
กอง Channel มันมีอยู่สองช่องเนี้ยที่ไลฟ์ YouTube
อันไหนแฟนเพจเยอะกว่า
YouTube ครับ กอง Channel
มานาเนี่ยนะ
มานาแสน จันเจ็ด
มานาสตอรี่
ครับ ผมนิดเดียวเองมีหมื่นกว่า
ก็ค่อยๆไป
ครับน้องใหม่ ไฟไม่แดง <laughs> น้องใหม่ไฟจะมอด
เนี่ยนะ
กอง Channel YouTube นะ กอง ก็ไม่เอกออ่างงงูเลย Channel เป็นภาษาอังกฤษ
น้องชื่ออะไร
น้องรถถังครับอันเนี้ย รถถังแบบดุดัน นี่ ตัวเจ๋งก็เลยเนี่ย โอ้ย
ก็มานาสตอรี่เลยพี่